สวัสดีค่ะพีมค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะวีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตูนค่ะ
ทำอะไรวะ
ตลกอ่ะโอเค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาร์บี
นาบี้
อืม
<laughs> และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วง รีระแอคระชั่น นะคะ วันนี้เพลงที่เราจะมา Reaction คือเพลง Queendom ของวง
และ เจ็บคอ
ซึ่งเรารอเพลงนี้มานาน
นาน มาก ก็หลังจากที่แบบไซโคก็คือนานมาก
พร้อมแล้วนะคะเราก็
มีใครพูดก็เลยเย่
ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ๆเนี่ยมันซูมไปที่พ่อเนี่ยแอปพอตกแล้ว เนี่ยแบบมีชื่อของแต่ละคนด้วยอะ
เอมาอะ
อาชีพแต่ละคน
เออ ใช่ใช่
อ๋อเยลีเป็นแม่มดฝึกหัด
แม่มดเลยนะ
แม่มดฝึกหัดถึงมีไม้อยู่คนเดียวไง ใน MV อะที่แบบ
เยลิใช่ไหม
เออเยลีเป็นแม่มด
ก็เหมือนที่กูบอกอ่ะว่าเหมือนแบบเยลิอะฝึกเวทมนต์อยู่
ไอรีนเป็นผู้อำนวยการฝ่ายจัดจำหน่าย ส่วนซึนกิเป็นเจ้าหน้าที่บริหาร บริหารคืออะไร
บริหารหรือเปล่า
เออนั่นดิบริ
บริหาร หาทำไม
ศูนย์หา เวนนี่เป็นไปรษณีย์ส่งจดหมายจอยเป็นไรเดอร์ส่งของเยดีก็นั่นแหละแม่มดฝึกหัด ซึนกิยืนยันว่า MV คือไปรษณีย์แม่มด อ๋อมันถึงมีเวทมนต์ไง
อืม แล้ว ใครนะ แล้วอันเนี้ยใครนะเยลิคือกำลังจะมาทำงานที่นี่ป่ะแล้วแบบฝึกเวทมนต์อะไรเงี้ยเอ้ยคิดเองนะไม่รู้
เออ อาจจะเป็นแบบเข้ามาช้าทุยช้าสุดอะ เนี่ยมึงเยลลี่เป็นแมวแน่เลยเท้าแมวเนี่ย
ใครวะ มีแมวสองตัวหรือเปล่า
เออ
มองเป็นหมาเหรอ
สวย
โคตรเท่
สวยมาก
อือกูว่าสี MV มันสวยมากเลยนะกูชอบโทนแบบเนี้ย
อืม เอ้ยเหมือนกันแบบมันสดใสอ่ะ
โหไอรีน
กล้องกล่องนี้มันคืออะไรวะ
เอ้ยมันต้องเกี่ยวอะไรกับ AirPods ไหมคือเมื่อกี้ก็หยิบ AirPods
เพราะว่าตอนแรก
เนี่ย
เพลงแบบติดหูเวอร์
อู้
คิดถึงเวนดี้ว่ะ
เอาไม่ได้
อะไรอ่ะ
โอ้ยเยลี โตขึ้นเยอะเลยวะแบบ
เยลิเหมือนเจ้าหญิงเลย
เจ้าหญิง
อืม
คน คนสั่ง
ไอรีนเหมือนไม่ใช่อายุ30อะ
เริสอะ
จริง
สาม
สีสดใสเลยอะ
เห็นด้วยครับ
มันเกี่ยวกับอะไรวะ กูพยายามเพ่งอยู่เนี่ย มีกา
ค่ะจริง
จอยสวยมากแบบ
กูชอบจอยมากเลยกูพูดตรงเลยจอยสวยมาก
เนี่ยเยลิมันมีอะไรเกี่ยวกับ
ทำไมเยรีต้องได้คนเดียวอย่างเงี้ย
มันเหมือน ตั้งแต่ต้นแล้ว
เนี่ยตอนนี้เยลิน่ารักมาก โอเคเออ
เยริกริฟฟินดอร์
แล้วเหรอ
หลังจากที่เราได้ดู MV เพลงไปนะคะตัวเราเองนั้นเรารู้สึกว่า เนี้ยเป็นเพลงที่ค่อนข้าง ความแบบสดใสแต่ว่าเป็นความที่แบบสดใสร่าเริงแต่เป็นตามสไตล์ของแบบ Red Velvet ไม่ใช่แบบสดใสแบบเด็กอายุ14มาเป็นสาวรำวงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเป็นความสดใสแบบ ใสแบบวัยทำงานวัยแบบเลิกงานวันศุกร์ไปกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมันเป็นความน่ารักแล้วแบบ
เรื่องทำสุข
มันคือแบบ คือ visual ของ SM จริงๆหน้าแบบ สวยอะค่ะมันแบบมัน จะพูดอะไรสี MV ชุด ก็แบบ อย่างเงี้ยแบบ detail เล็กๆต่างๆมัน เขาเรียกอะไรนะมันสอดแทรกอยู่ใน MV ด้วยหลายๆอย่างมันทำให้เราแบบเราดู MV แล้วเหมือนเราฟังเพลงไปด้วยแล้วเหมือนเราดูการ์ตูนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน ค่อนข้าง ประทับจิตประทับใจจริงๆเราก็ประทับใจทุกเพลงนะไม่ว่าจะออกอะไรมาเราก็ไม่เคยด่า SM เลยนะเราไม่เคยด่า SM เลย
พูดอีก
จริง
เราไม่เคยด่าเอ็มเลยนะ
จริงเราไม่เคยด่า SM
ด่าเลย
เอาละค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิป reaction สนุกๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เอ
เย้
วันนี้ต้องบอกว่าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วย
โอ้ยน่ามะ
และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ใครที่อยากให้เรา
เอ
ชั่นเพลงอะไรหรือมีคำติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายทุกคน
โอเคค่ะ
เย
เย้้
เจีย老师老师再见。
ใจเจียน